ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้วครับ
ลมตา
วันนี้คือแบบว่า วันนี้มาเที่ยวทะเล อะไร <laughs> กระโดดกระโดดกบเหรอ เดินขึ้นไปข้างบนเลย <laughs> แมว นี่คือหาดนางรำ โขดหินที่สวยงาม นี่ค่ะทุกคนมาเที่ยวทะเล นี่คือหาดนางรอง นี้ด้วย ไปตรงนู้นอุ้ยมันไปไม่ได้แล้วค่ะแล้วน้ำมันขึ้นค่ะแล้วเรากลับมาไม่ได้ค่ะเราต้องเปียกน้ำเราไปได้แค่สุดแค่ตรงนั้นนะ เนี่ยเราไปสุดได้แค่ตรงนั้นเพราะว่ามันลึกน้ำมันขึ้นมาแล้ว เราไป มีคนแอบถ่าย สวยจังเลย นี่ค่ะอะไรคะป๊าป๊า
หาดนางรอง
คือที่ไหน
สัตหีบ
ทำไมต้องสัตหีบดังจังเลย สวยมากเลยค่ะ บ หนีร้อนมาพึ่งเย็นมาที่ทะเลนะคะ นี่คือทะเลสัตหีบ หาดนางรอง ใช่ไหมคะป๊าป๊า
หาดนางรอง หาดนางรำ
พระเอกพามา สวยมากเลย วันนี้คนเยอะมาก ทะเลสดใส น้ำทะเล สวยงาม ทำไมมันสวยล่ะป๊า
เก้ หอยเน่า
มันคือต้นกระบองเพชร เขาเรียกว่ากระบองเพชรอะไรป๊าป๊ากระบองเพชรป่าเหรอ
อะไรอ่ะ
อ๋อกระบองเพชรทะเล
ใช่หรอ
เมียนอยู่บอก เมียนอยู่บอก
ไม่รู้
เนี่ย มันสวย กระบองเพชรชายทะเล หาดทรายขาว ใช่ครับ
อันนี้คือล้างแอร์นี่
อ๋อโอเค ไป ไปกินอะไรเย็นๆกัน
โอ้
คนละ40 บาท
กินอะไรแพงๆกันเหรอ
ไปหา ไกลแพงๆคนละ40หาอะไรกินอะไรแพงๆคนละ40เอาอะไรดีนะ ป๊าป๊าเขาอยากกินเบอร์รี่ เอาเบอร์รี่ได้ไหม
ได้ มีเบอร์รี่เหรอ
เขาไม่โอนนะ เอาเงินสดนะ เอาเบอร์รี่ หมีเบอร์รี่ ป๊าต้องขึ้นไปสั่งข้างบนนะคะ
อ๋อ
เราจะกินหมีเบอร์รี่ กินอะไรแพงๆ40 บาท นี่คือหมีเบอร์รี่ อะไรคือน้ำมะม่วง นี่ไงไม่เอากาแฟเหรอ เฮ้ยแม่เขาเอาน้ำแตงโมได้ไหม
โอ้เรามันน้ำแตงโมอ่ะ
โอเคเมียเอาน้ำแตงโมนะ ไปขึ้นไปสั่งเลย อ๋อ มีคนสั่งอยู่ เราจะพาทุกคนเดินไปดู เขาชีกัน ตอนนี้รู้สึกเหมือนมาเที่ยวประเทศจีนค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวทุกคนเป็นคนจีนหมดเลย เดินไปทางไหนเราจะไม่ได้ยินภาษาไทยเลยนะคะ เราก็จะได้ยินแต่ภาษาจีนค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนเยอะมาก ขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
ได้แล้วเราจะไปที่ไหนกันดีนะ
ไม่รู้คิดก่อน
เราจะวนอยู่ที่สัตหีบแล้ววันนี้ โปรดอย่าเดินลัดสนามหญ้า
เพราะจะถึงวัย
นี่คือสนามใช่เพราะมันจะถึงไวเราต้องเดินตามถนนเราจะได้ดูบรรยากาศรอบๆถ้าเราเดินลัดสนามหญ้าเราจะไม่เห็นถนน ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
โอเค ว้าวหมู่คณะ นี่คือ
แก๊งลูกเสือ
เมือง นี่คือเมืองจีน พระเอกของเรามารอกินกล้วย แต่ฉันชอบกินไข่นกกระทา อันนี้คือเขาสามมุข ร้อนจังเลย ร้อน เอากล้วยมา กินกล้วยไหม
โยนให้
ก็ไม่เคยเห็น
นู่นนางซีน่ะอยู่นู่น
อ่ะอันจีนคือนู่นเหรอ
เออ
แล้วไปยังไงอ่ะ
กันยังไงปีนอย่างนั้นไง
อ๋อก็เขาสามมุขก็แบบนี้น่ะเหรอป๊าป๊าคือมัน
รอแฟน
นางแบบ อย่าคิดสั้นนะ ไม่นะสูงนะ
ลิงเครียดไหมเอาไหม
ผู้ชาย ผู้ชายก็เป็นแบบนี้แหละ
กล้วยไหม
ไม่รู้จักรัก
อย่าเศร้าไปเลย
อย่าไม่รักเดียวใจเดียวทำให้แม่ลิงเศร้า แม่ลิงอย่าคิดสั้นนะอย่าออกไปมันจะตกอย่า
อย่า เฮ้ยเดี๋ยวตก
แล้วก็ออกมา แม่ลิง
ไม่เอาเอา
เย้ยไม่ อย่าไปหำฮอนกับเขา เข้ามาข้างในเร็วๆมันอันตราย
เดี๋ยวมันตก
บอกอย่ามายุ่งกับกูเพราะกูปีนทุกวัน
เขากินกล้วยไหมแถวนี้
พระเอก เรา มันเดินลงไปได้แต่ว่าเรามาระวังลิงด้วยนะ
นายแบบ
ในแบบ
เกี่ยวกระดาษนะตกมัน แตรง
แรง บรรยากาศดีมาก
นี่มานี่แล้วนายแบบ เขาเป็นนายแบบเนี่ย
อ๋อเขาให้ถ่ายเหมือนประมาณว่าให้ถ่ายคู่กับลิงอย่างนี้เหรอ
แม่ถ่ายรูปเห็นไหมล่ะ
ตาม